มันเป็นวันที่โปร่งใสนะข้างนอกเนี่ย นกเปล่งเสียงเพลงดอกไม้เบ่งบาน ในวันแบบนี้เด็กอย่างเธอ ควรมอดไหม้ด้วยไฟนรก หันกลับไปไอ้หนูอย่าได้ช้า ถ้าฉันจะต้องกลับคำสัญญาที่เคยให้ไว้เพื่อเธอ ดังนั้นอย่าก้าวมาข้างหน้า ไม่งั้นเพื่อนเดี๋ยวเราจะได้มีปัญหา แต่เด็กอย่างเธอมันไม่เคยฟังใคร และคนอย่างฉันก็ไม่โง่ขนาดต้องมาตามใจ งั้นเข้ามาทำให้ห้องนี้สั่นไหว เข้ามาคนที่ฆ่าน้องชายไป โจมตีตัวฉันให้โดนถ้าหากเธอทำได้ เธอก็รู้ว่าความเมตตามันไม่มีความหมาย ฉันก็รู้ว่าเธอพยายามจนเหนื่อยกาย แต่ว่าเธอเอาแต่ตายจนน่ารำคาญ ไม่มีวันสิ้นสุดมาสู่กันที่ข้างใน ไม่มีทางสำเร็จไม่ว่าจะร้องสักเท่าไร และเธอก็จะเริ่มใหม่ทุกครั้งที่สิ้นใจ แต่ว่าฉันก็จะรอเธอตรงนี้อยู่เรื่อยไป I know you made oh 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 love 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 <laughs>